พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ก็ปลื้มใจตั้งแต่วัน วันเกิดตั้งแต่ก่อนวันเกิด แล้วก็ที่นี่จัดกันไม่หยุดไม่หย่อนต้องเอาอย่างออสอย่างออสออส ออสเลย เอ่อวันเกิดสิบสองนะ Happy Birthday แล้วก็ Merry Christmas Happy New Year and and Happy Valentine หมดเลย
วันครูด้วยค่ะ
จะรู้จักกันใหม่ๆนะรู้จักใหม่ๆเขาคงคงไม่อยากจะเสียตังค์มาก ไม่อยากจะเสียตังค์ให้ผู้ชายมาก ทีเดียวเลย
แล้วปีนี้เป็นยังไงคะ
ฮะ
ปีนี้เป็นไงคะรู้จักกันมานานแล้ว
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่น้อย
ตอนรู้จักกันใหม่ๆเขาอวยพร
ก็วันนี้นะวันนี้วันนี้สิ่งที่ผมได้รับนะ ผมดีอย่างนี้ทุกคนเลยร้องเพลงได้ดีหมด ร้องเพลงได้ดีหมดแทบทุกคนเลยเพราะอะไรไหมเพราะคุณไปฝึกกันมา แต่ถ้าไม่ฝึกคงไม่ดีให้ให้ย้อนกลับไปดูว่าเออการร้องเพลงนี่มันต้องฝึกฝนนะถ้าไม่ฝึกฝนมันก็ อย่างนั้นแหละมันก็มีผิดมีพลาดตลอดวันนี้ดีดีแทบทุกคนแม้แต่คุณแวมที่ผมซึ่งผมเขมวท้องว่าคุณแวมเออถูกคุณหยุมถูกคุณเล็กถูกเนี่ยคือคือคือถ้าคุณเล็กถูกนะทุกคนถูกหมดแหละ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆก็ที่ยังนึกถึงกันแต่ที่สิ่งที่ผมฝากไว้ว่าผมเองผมจะตั้งใจ ตั้งใจถ่ายทอด ความรู้ที่ผมมีอยู่ ให้คุณให้หมด แล้วคุณถ้าคุณจำที่ผมสอนคุณได้นะคุณเอาคำพูดคุณไปสอนคนอื่นได้เลยเพราะผมมันเป็นหลักสากล ทั่วไป นะก็ไม่มีอะไร ก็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 มีหยุมก็คุยให้น้อยลงหน่อยเหม่งก็พูดลงหน่อยเถียงลงน้อยลงหน่อย นะขอบคุณพี่แดงอีกครั้งครับพี่แดง ครับคุณเบิร์นบิ๊กนี่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูนะคะ ก็ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ รักคุณครูค่ะแล้วก็เต็มใจในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับคุณครูคุณครูสบายใจนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะ ค่ะ
พี่เพลินพูดมีความหมาย
ปกติเราจะถ่ายรูปหมู่แต่เราถ่ายไปแล้วนะเราก็ตัดนะคะทีนี้
ถ่ายไปแล้ว มีใครยังไม่ถ่าย
ครบหมดแล้วแวมก็มาแล้วเนาะ
พี่ณรงค์
โอเคค่ะเหลือพี่ลงค่ะอันนี้เนื่องจากเดือนธันวานี้เป็นเดือนเกิดของหลายๆท่านนะคะเริ่มจากคุณครูน้องเก